せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่หกสิบ เฟิงเย่หลับไปแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะเหนื่อยเกินไป หรือเป็นเพราะฤทธิ์สุรา นางจึงหลับสนิท อินเกอจือปิดประตู เดินกลับมาที่เตียงมองนาง เหตุใดเขาจึงตกหลุมรักคนเช่นนี้ได้นะ อาจเป็นเพราะนางคล้ายกับใครบางคนเมื่อหลายปีก่อน แม้จะบอกไม่ได้ว่าคล้ายกันอย่างไร ถึงขั้นที่ทั้งสองไม่มีสิ่งใดเหมือนกันเลย แต่ความรู้สึกที่ทั้งสองให้เขากลับคล้ายคลึงกัน ดังนั้นเขาจึงห้ามใจไม่อยู่ เผลอปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ แล้วผลเป็นเช่นไร ปล่อยจนกู่ไม่กลับเสียแล้ว อินเกอจือหัวเราะเยาะตนเองพลางส่ายศีรษะ คนผู้นั้นแข็งกระด้างดุจเหล็กกล้า นิสัยผ่าเผยไม่ยึดติด ทั้งยังแปลกประหลาด ที่หายากก็คือ นางมีความหยิ่งทะนงที่สตรีอื่นไม่มี ระหว่างอยู่บนเตียง นางไม่เคยปล่อยให้เขารังแก ราวกับนางอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับเขา มิได้ด้อยต่ำกว่าเขา เขาชื่นชมในความหยิ่งทะนงเช่นนั้นยิ่งนัก ทั้งรู้สึกว่าคนเช่นนั้นหาได้ยาก หากพบกันตอนกลางวัน บางทีเขาอาจประลองกับนาง เพราะนางเป็นคนที่มีวรยุทธ์และดูน่าจะเก่งกาจพอตัว แต่น่าเสียดาย หลังกลับจากศึกผิงชาง เขาก็ไม่เคยพบนางอีกเลย ค้นหาทั่วทั้งตำหนักบูรพาก็ไม่พบ ผ่านไปสามปี เขาพบเจอสตรีที่คล้ายคลึงกับนางมากมาย เคยพัวพันลึกซึ้ง เคยลุ่มหลง แต่สุดท้ายก็ไม่มีสักคนที่เขาเก็บไว้ข้างกาย มีเพียงเฟิงเย่คนนี้ ทั้งๆที่รู้ว่านางต่ำต้อยไร้ศักดิ์ศรี แต่เขากลับรู้สึกว่านางเหมือนคนผู้นั้นเหลือเกิน เหมือนที่ใดกันแน่นะ อินเกอจื่อโครงศีรษะ รู้สึกว่าตนน่าจะฟั่นเฟือนไปแล้ว รอนางทำเรื่องที่ควรทำเรียบร้อยก็ปล่อยนางไปเถิด ส่วนตอนนี้เห็นแก่ที่นางมีส่วนคล้ายคนผู้นั้น ทำดีกับนางสักหน่อยก็แล้วกัน การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นในขณะที่เฟิงเย่กำลังหลับ ดังนั้นเมื่อนางตื่นขึ้นก็รู้สึกราวกับฟ้าเปลี่ยนสี อินเกอจื่อมิได้มองนางด้วยสายตารังเกียจ แม้สีหน้าจะยังไม่ค่อยน่ามอง แต่ก็นับว่าอ่อนโยนขึ้นไม่น้อย ทั้งยังให้หมอมาตรวจอาการนาง หลังจากตรวจเสร็จก็ยังเตรียมยาให้นางอีกด้วย องค์ชาย นางจับแขนเสื้อเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวถามเสียงน่าสงสาร บ่าวเป็นโรคร้ายอะไรที่รักษาไม่หายใช่หรือไม่ อินเกอจือปลายตามองนางอย่างดูแคลน เป็นตัววิบัติพันปี เมืองปู้อินท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสติดต่อกันครึ่งเดือน เฟิงเย่อยู่ภายใต้บารมีขององค์ชายใหญ่อิน แรกเริ่มยังหวาดหวั่นเหมือนวิหกหวาดเกาทัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มคุ้นเคย ถึงเวลากินก็กิน ถึงเวลานอนก็นอน ยังขวัญกล้าถึงขนาดแย่งขนมในจานเขาไปกินด้วย ตอนที่เย่อี้ชิงมาถึง ก็เห็นเฟิงเย่นั่งบนตักอินเกอจือ ทุบลูกเหอเถาอยู่พอดี บางครั้งเจอลูกที่ทุบไม่แตกก็ยื่นให้คนข้างหลังอย่างเป็นธรรมชาติ คนผู้นั้นมือหนึ่งถือหนังสือ มือหนึ่งรับเหอเถาที่นางส่งให้ บีบเปลือกแตกแล้วส่งคืนให้นาง โดยไม่ละสายตาจากหนังสือแม้แต่น้อย ส่วนเฟิงเย่ก็รับมาเคี้ยวกรุบกรุบเหมือนหนู ภาพนี้เหนือความคาดหมายเกินไป ทำเอาเยี่ยอี้ชิงยืนนิ่งงันอยู่ที่ประตูลานเรือน ไม่กล้าก้าวเข้าไป รัชทายาท เฟิงเย่เห็นเขาก็ยิ้มตาหยี กระโดดลงจากตักอินเกอจือ ทำความเคารพเขาแล้วเอ่ย ไม่รู้ว่ารัชทายาทจะเสด็จมา เสียมารยาทแล้ว เชิญประทับก่อน บ่าวจะทุบเหอเถาให้ท่านทั้งสอง อินเกอจือวางหนังสือลง แล้วลุกขึ้นประสานมือ รัชทายาท เชิญ เย่อี้ชิงได้สติกลับมา เดินยิ้มเข้าไปนั่งลงที่โต๊ะศาลา มองพวกเขาทั้งสองแล้วเอ่ย วันนี้มีเวลาว่าง จึงแวะมาดูว่าสองคนทำอะไร คิดไม่ถึงว่าความสัมพันธ์จะไม่เลวเลยนี่ ที่ใดกันที่ใดกัน เฟิงเย่เอ่ยอย่างถ่อมตน เพียงแค่ระยะนี้ องค์ชายเมตตาบ่าวเป็นพิเศษเท่านั้น อินเกอจือไม่แม้แต่จะเหลือบตามอง ถามเยี่ยอี้ชิงว่า ทางแม่ทัพใหญ่อี้มีท่าทีแล้วหรือ องค์ชายปราดเปรื่อง เยี่ยอี้ชิงยิ้ม เพิ่งได้รับข่าวมา ศึกทางเหนือแพ้แล้ว อินเกอจือเลิกคิ้วเล็กน้อย แค่แคว้นเล็กๆที่เหลือเพียงกองกำลังแตกพ่าย ถึงกับทำให้จอมทัพไร้พ่ายอย่างแม่ทัพใหญ่อี้ ไม่อาจเอาชนะได้เชียวหรือ องค์ชายกรำศึกอยู่ในสนามรบมานานปี คิดว่าย่อมต้องเข้าใจสาเหตุที่แพ้ชนะในสงครามได้มากกว่าเปิ่นกงเป็นแน่ เยี่ยอี้ชิงเม้มปาก ได้ยินว่าแม่ทัพใหญ่อี้บาดเจ็บสาหัส ยามนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับเมืองหลวง เฟิงเย่ก้มหน้าก้มตาทุบเหอเถา พยายามทำตัวให้ไม่เป็นที่สนใจของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองนี้ แต่กลับอดพึมพำในใจไม่ได้ แม่ทัพใหญ่อี้ที่ใช้วิธีต่ำช้าจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน สังหารผู้บริสุทธิ์ในสงคราม จะพ่ายแพ้แคว้นเล็กๆชายแดนเหนืออย่างนั้นหรือ เดิมทีเขาออกรบครั้งนี้ก็มีจุดประสงค์เพื่อสร้างผลงาน จำนวนไพร่พลแคว้นอู่ที่นำไปด้วยก็มากกว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งไม่รู้เท่าใด ไม่ว่าใครไปก็ไม่มีทางแพ้กลับมา น่ากลัวว่าเขาคงรู้ข่าวที่เกิดขึ้นในเมืองหลวง จึงอยู่ที่ชายแดนต่อไม่ได้มากกว่า แต่ครั้นจะกลับราชสำนักก็ไม่มีเหตุผลที่ดีพอ ดังนั้นจึงจงใจพ่ายศึก เพื่อจะได้กลับมาประคองสถานการณ์โดยรวมในเมืองหลวง เป็นถึงแม่ทัพใหญ่แต่ปฏิบัติตัวเช่นนี้ช่างไร้ยางอายยิ่งนัก นางยังคิดว่าอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะอีกสักครึ่งเดือน กว่าแม่ทัพใหญ่อี้จะมีการเคลื่อนไหว คิดไม่ถึงว่าเพื่อปกป้องตนเองแล้ว ถึงกับละทิ้งผลงานของทหารใต้บังคับบัญชา ไม่สนใจความเป็นความตายของชาวบ้านตามชายแดน คนเช่นนี้เหมาะจะสวมชุดเกราะถือธงรบด้วยหรือ ไม่รู้ว่าเวลานี้องค์ชายยังมีความรักใคร่ลึกซึ้งกับคุณหนูใหญ่อี้อยู่หรือไม่ เยี่ยอี้ชิงเหลือบมองเฟิงเย่ ก่อนจะถามขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เฟิงเย่ได้สติกลับมา มองไปทางอินเกอจือ คำถามนี้ของรัชทายาทถามได้แยบคายนัก ความจริงแล้วเป็นการเลียบเคียงว่าหากแม่ทัพใหญ่อี้กลับมา อินเกอจือจะยืนอยู่ฝ่ายใด ไร้สาระจริงๆ ก็ต้องยืนอยู่ข้างรัชทายาทอยู่แล้วสิ ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร แต่การแสดงว่าเต็มใจรับคุณหนูใหญ่อี้โดยไม่ปริปากบ่นและไม่เสียใจก่อนหน้านี้ ก็ไม่นับว่าสูญเปล่า ยามนี้สีหน้าของอินเกอจือฉายแววพวักพวน ลังเลและไม่สบายใจ เห็นเช่นนี้เฟิงเย่ก็เบะปาก น้ำตาไหลพรากทันที เหตุใดองค์ชายจึงไม่ตอบไปล่ะเจ้าคะ เมื่อคืนท่านยังบอกอยู่เลย ว่าชีวิตนี้รักใคร่โปรดปรานบ่าวที่สุดเพียงผู้เดียวมิใช่หรือ มุมปากอินเกอจือกระตุกเล็กน้อย เขาเหลือบมองนาง แล้วประสมโรงเข้าบทบาทอย่างรวดเร็ว นิ้วหน้าเอ่ยว่า เฟิงเย่ บ่าวไม่ฟัง เฟิงเย่สองมือยกปิดหู เอ่ยอย่างกรุ่นโกรธ ท่านเคยบอกว่าวินยูชนพูดแล้วไม่คืนคำ เหตุใดตอนนี้จึงตอบคำถามของรัชทายาทไม่ได้ แม่ทัพใหญ่อี้มีบุญคุณช่วยชีวิตข้าไว้ อินเกอจือถอนใจ หากมิใช่เพราะเขาข้าคงตายในสนามรบไปแล้วไม่มีแม้แต่โอกาสจะเป็นเชลยในแคว้นอูเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่ว่าเฟิงเย่จะเข้าใจหรือไม่แต่เยี่ยอี้ชิงเข้าใจแล้ว ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ อี้กัวหรูเคยช่วยชีวิตอินเกอจือด้วยหรือมิน่าเล่าอินเกอจือจึงไม่แค้นเคืองที่อี้กัวหรูกระทำกับแคว้นเว่ยเช่นนั้นกลับยังใกล้ชิดกับอี้จ่างจูเป็นพิเศษเช่นนั้นสถานการณ์ยามนี้ก็ยิ่งซับซ้อนแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือจากอินเกอจือเป็นอย่างมากแต่เห็นชัดว่าอินเกอจือยังซาบซึ้งบุญคุณที่อี้กัวหรูช่วยชีวิตแล้วจะทำเช่นไรดีเยี่ยอี้ชิงมุ่นคิ้วขณะกำลังหนักใจก็ได้ยินเฟิงเย่ร้องไห้ดังขึ้นกว่าเดิม บ่าวไม่อยู่จวนราชทูตแล้วเฟิงเย่ร้องห่มร้องไห้น่าสงสารลุกขึ้นบอกว่าบ่าวเกลียดองค์ชายพูดจบก็กระทืบเท้าวิ่งจากไปชั่วขณะนั้นเยี่ยอี้ชิงรู้สึกเหมือนตนเห็นอี้จางจูภาพเช่นนี้ช่างคุ้นตานักที่ยิ่งคุ้นกว่านั้นคืออินเกอจือวิ่งตามออกไปคว้าข้อมือนางทันใดเอ่ยอย่างลำบากใจ เจ้าอย่างงองแงได้หรือไม่ บ่าวงองแงหรือเฟิงเย่น้ำตาไหลพรากด้วยความโกรธจัดเอ่ยเสียงสะอื้น บ่าวเคยบอกท่านชัดเจนแล้ว บ่าวมีความแค้นที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกับแม่ทัพใหญ่ท่านไม่ให้บ่าวผูกใจเจ็บบ่าวก็ฟังท่านแต่ตอนนี้ในใจท่าน ยังอาลัยอาวรณ์คุณหนูอี้อยู่ ข้ามิได้อาลัยอาวรณ์นาง เช่นนั้นท่านว่ามาระหว่างบ่าวกับคุณหนูอี้ท่านจะเลือกใครเฟิงเย่จ้องเขาเขม็งท่าทางแง่งอนไร้เหตุผลอินเกอจือถอนใจอย่างปวดหัว เลือกเจ้า เยี่ยอี้ชิงถึงกับทึ่มทื่อเฟิงเย่ยิ้มส่งสัญญาณมือให้เยี่ยอี้ชิงอย่างกระหยิ่มใจจากนั้นป่านน้ำตาถามอย่างน้อยเนื้อต่ำใจว่าเช่นนั้นที่ท่านรับปากเบาว่าต่อไปจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับจวนแม่ทัพใหญ่อีกเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หัวคิ้วอินเกอจือขมวดมุ่นในตาฉายแววอ่อนใจแกมเอ็นดูผ่านไปครู่หนึ่งจึงตอบ จริงสิเฟิงเย่หัวเราะทั้งน้ำตาโผล่เข้าไปกอดเขาเอ่ยเสียงออดอ้อน บ่าวรู้อยู่แล้วว่าท่านใจดีที่สุดอินเกอจือแค่นเสียงหือเบาๆดีดหน้าผากนางทีนึงจากนั้นก็หันไปมองเยี่ยอี้ชิงอย่างกระอักกระอ่วนเล็กน้อย ขายหน้ารัชทายาทแล้ว ระยะนี้นางถูกตามใจจนเคยตัว จึงเอาแต่ใจไปบ้าง เยี่ยอี้ชิงค่อยๆหุบปากที่เผลออ้าค้างไว้เงียบๆ พยักหน้าเอ่ยว่า องค์ชายพบคนรู้ใจ เปิ่นกงก็ดีใจด้วย ว่าพลางปลายตามองเฟิงเย่แวบหนึ่ง เขาคิดไม่ถึงว่านางจะมีประโยชน์ถึงเพียงนี้ แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายที่ดี ดูท่าคำที่ว่ากันว่าสตรีสามารถล่มแคว้นได้ เห็นทีจะมิใช่คำกล่าวเลื่อนลอยไร้เหตุผล เขาไม่เคยลิ้มรสการถูกสตรีบงการมาก่อน และชาตินี้ก็ไม่คิดจะลอง เป็นรัชทายาทผู้โหดเหี้ยมเลือดเย็นต่อไปปลอดภัยกว่า เมื่อทางนี้ยอมเผยท่าที เยี่ยอี้ชิงจึงเอ่ยปากง่ายขึ้น พระประสงค์ของเสด็จพ่อคือต้องการให้แม่ทัพใหญ่อี้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ ไม่ต้องตระเวนไปทั่วอีก อี้กุ้ยเฟยสูงวัยแล้ว ข้างกายไร้บุตรคอยดูแล ย่อมต้องการคนอยู่เป็นเพื่อนเช่นกัน มิสู้ให้เขาเข้าไปเยี่ยมนางในวังบ่อยๆ ความหมายของท่าน ผู้น้อยเข้าใจดี อินเกอจือเอ่ย เพียงแต่แม่ทัพใหญ่อี้เป็นวีรบุรุษแห่งยุค คุ้นเคยกับอาชาเหล็กหุ้มเกราะทอง ก็ไม่แน่ว่าเขาจะอยู่อย่างสงบได้ พยัคฆ์ที่มีเขี้ยวย่อมอยากกินเนื้อเป็นธรรมดา เยี่ยอี้ชิงคลี่พัด มองภาพขุนเขาสายน้ำบนนั้นพลางเอ่ย แต่พยัคฆ์ที่ไร้เขี้ยว หากจะให้อยู่อย่างสงบก็มิใช่เรื่องยาก อินเกอจือเหลือบตามอง รัชทายาทช่างมีวิสัยทัศน์ คิดจะถอนเขี้ยวของอี้กัวหรู ก็ต้องดูก่อนว่าเขามีความสามารถเรียกตราบัญชาทัพคืนมาได้หรือไม่ รัชทายาทยิ้มอย่างมั่นใจ กำลังพลแสนนายที่ประจำอยู่ชายแดนเหนือ มิได้กลับมาด้วย แม่ทัพใหญ่อี้นำทหารกลับมาเพียงสามพันนาย ขอเพียงเขาเข้ามาในเขตเมืองหลวง เรื่องที่เหลือก็ไม่ยาก อินเกอจือหลุบตาไม่พูดอะไร หยิบเหอเถาที่เฟิงเย่ทุบไม่แตกมาบีบให้นางอย่างเคยมือ เฟิงเย่ยิ้ม ขอบคุณองค์ชาย จากนั้นก็ส่งเหอเถาลูกนั้นให้เยี่ยอี้ชิง เยี่ยอี้ชิงกำลังจ้องอินเกอจืออยู่ จึงไม่ได้มองว่าเฟิงเย่ยื่นอะไรให้ รับมากำไว้ในมือ สีหน้าของอินเกอจือไม่น่ามองทันใด เงยหน้าเอ่ยว่า ขอเพียงรัชทายาทมีบัญชา ผู้น้อยย่อมให้ความช่วยเหลือ วันนี้เวลาไม่เช้าแล้ว รัชทายาทรีบกลับตำหนักเถิด อย่ารั้งอยู่ข้างนอกนาน พูดจบก็ลุกขึ้นผายมือเชิญ รัชทายาทงุนงง แต่ในเมื่อได้เห็นท่าทีที่ต้องการแล้ว จึงลุกขึ้นประสานมือ แล้วเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผย ออกจากจวนราชทูตกำลังจะขึ้นรถม้า ก็นึกถึงของที่อยู่ในมือขึ้นมาได้ เมื่อแบมือออกก็พบว่าเป็นลูกเหอเถาที่กระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้ว หัวใจกระตุกวูบ เยี่ยอี้ชิงระเบิดหัวเราะลั่น เขาหัวเราะจนหยุดไม่ได้ รัชทายาท เฝิงช่วงมองเขาด้วยความงุนงง ประสานมือเรียกอย่างเป็นกังวล ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เยี่ยอี้ชิงโบกมือ ในสายตาของเขา บ้านเมืองสำคัญสู้หญิงงามไม่ได้ เปิ่นกงรู้สึกว่าน่าสนใจนัก อินเกอจื่อนับเป็นคนที่ไม่เลวคนหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่คงต้องแก่ตายอยู่ในแคว้นอูของข้า การที่องค์ชายเฉลยจะแก่ตายอยู่ต่างแคว้นมิใช่เรื่องแปลก ด้วยกำลังของแคว้นเว่ยในยามนี้ อินเกอจื่อก็ยากจะกลับไปได้จริงๆ เฝิงช่วงจึงไม่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เขาไม่เข้าใจก็คือ เหตุใดรัชทายาทจึงดูยินดีกับเรื่องนี้ มิใช่ว่ารู้อยู่แล้วหรือ ความคิดอ่านของเบื้องบน มิใช่สิ่งที่คนอย่างพวกเขาจะเข้าใจได้ เฝิงช่วงประคองรัชทายาทขึ้นรถม้า ไม่ได้ถามอะไรอีก รถม้าค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป เฟิงเย่เคี้ยวเหอเถาพลางฟังเสียงความเคลื่อนไหว รอจนไม่มีเสียงใดๆ แล้วจึงหันไปหาอินเกอจือ ยิ้มตาหยีถามว่า คุณชาย มีรางวัลหรือไม่เจ้าคะ อินเกอจือเอาเหอเถาที่แกะแล้วยัดใส่ปากนาง เอ่ยเสียงเรียบ รางวัลของเจ้า แค่นี้ เฟิงเย่อ้าปากงับ เอ่ยยังขัดใจเล็กน้อย บ่าวให้ความร่วมมือกับองค์ชายขนาดนี้ องค์ชายไม่ตกรางวัล แต่ดีชั่วอย่างไรก็น่าจะชมบ่าวบ้าง อินเกอจื่อวางหนังสือในมือ เหลือบตาขึ้นมองนางถามว่า เหตุใดเจ้าจึงรู้ว่าข้าคิดจะทำอะไร นางฉลาดรู้ทันเกินไปหรือไม่ เขาไม่เคยแย้มพรายกับนางแม้แต่น้อย ว่าคิดเช่นไรกับแม่ทัพใหญ่อี้ แต่นางกลับหาทางลงให้เขาต่อหน้ารัชทายาทได้ คิดแล้วน่ากลัวไม่น้อย เฟิงเย่กระพริบตา เอ่ยด้วยสีหน้าไร้เดียงสา เรื่องที่ท่านต้องการทำมิใช่ชัดเจนอยู่แล้วหรือ ไม่ต้องการขัดแย้งกับแม่ทัพใหญ่อี้ซึ่งหน้า เพราะมีคุณหนูอี้อยู่ แต่ก็ไม่อยากบอกปัดความตั้งใจของรัชทายาท บ่าวเข้าใจดี ดังนั้นใช้บ่าวเป็นข้ออ้างเสียก็สิ้นเรื่อง ส่วนทางคุณหนูอี้ ท่านหลอกนางหน่อยก็ได้แล้ว คิดเช่นนี้เองนะหรือ อินเกอจือหลุบตา ถอนหายใจเบาๆ มีอะไรหรือเจ้าคะ ไม่ถูกต้องหรือ เฟิงเย่ถามอย่างงุนงง กินเหอเถาให้มากๆ อินเกอจือหยิบหนังสือขึ้นอ่านต่อ เหอเถาบำรุงสมอง ตกเย็น เมื่อหลิงซูซื้อขนมโก๋ถั่วเขียวกลับมา เฟิงเย่ก็ให้นางเอาไปกิน จากนั้นตนก็ปิดประตู แล้วฉีกกระดาษที่ใช้ห่อขนมออก อี้ใกล้ถึงเมืองหลวง ข่าวลือว่าบาดเจ็บสาหัส ความจริงเป็นเช่นไรสุดรู้ นอกเมืองมีการเคลื่อนไหว หน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราย้ายไปฝึกที่ลานฝึกชานเมืองทิศเหนือตั้งแต่เมื่อวาน ลานฝึกชานเมืองทิศเหนือ เฟิงเย่หรี่ตา แม่ทัพใหญ่อี้เคลื่อนทัพกลับเมืองหลวง ทหารหลายพันนายที่ตามมาด้วย ก็ต้องประจำการอยู่ที่ชานเมืองทิศเหนือ นี่เป็นกฎเกณฑ์ที่มีมาแต่เดิม เหตุใดจู่ๆหน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราจึงเปลี่ยนไปฝึกซ้อมที่ลานฝึกชานเมืองทิศเหนือ แม้จะไม่มีอะไรไม่เหมาะสม ทว่าแต่ไหนแต่ไร อี้กัวหรูเป็นคนขี้ระแวง การเคลื่อนไหวนี้ต้องทำให้เขาคิดว่าราชวงศ์กำลังระวังเขาแน่ กอบกับการเคลื่อนไหวของรัชทายาทในระยะนี้ เกรงว่าอานซื่อชงไม่มีทางเปลี่ยนลานฝึกซ้อมโดยไร้เหตุผลแน่ และเรื่องนี้อินเกอจื่อต้องรู้ด้วยแน่นอน ดีไม่ดีอาจเป็นความคิดของเขาด้วยซ้ำ เขาคิดจะทำอะไร เฟิงเย่เผากระดาษแผ่นนั้นแล้วนั่งลงที่โต๊ะ เท้าคางใช้ความคิด ไม่ทันไรหลิงซูก็ผลักประตูเข้ามาอย่างร้อนรน นายท่าน หอเหมิงหุยเกิดเรื่องเจ้าค่ะ เฟิงเย่สะดุ้ง หันขวับนิ้วหน้าถามว่า เกิดอะไรขึ้น แม่นางเหอโฉวล่วงเกินลูกค้าท่านหนึ่ง ลูกค้าคนนั้นดูเหมือนจะมีอำนาจมาก จะจับแม่นางเหอโฉวส่งทางการให้ได้เจ้าค่ะ จินมามาให้คนมาส่งข่าว ถามว่าท่านพอจะหาทางช่วยได้หรือไม่ เหอโฉวหรือ เฟิงเย่หัวใจกระตุกวูบ รีบยกชายกระโปรงวิ่งออกไปทันที จะไปไหน ตอนที่วิ่งผ่านระเบียงทางเดิน เสียงไม่สบอารมณ์ก็ดังมาจากด้านข้าง เฟิงเย่ชะงักเล็กน้อย หันไปฉีกยิ้ม ท่านยังไม่ไปพักผ่อนหรือเจ้าคะ หอเหมิงหุยเกิดเรื่อง บ่าวจะไปดูสักหน่อย อินเกอจื่อเลิกคิ้ว ลุกเดินออกจากศาลารับลม มาหยุดยืนตรงหน้านาง เจ้าไปดูแล้วจะมีประโยชน์อะไร ไร้อำนาจ ไร้อิทธิพล ทั้งยังเป็นแม่นางที่ถูกไถ่ตัวออกไปแล้ว ไปดูย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร เฟิงเย่กรอกตาไปมา จากนั้นก็กระโดดกอดนายท่านตรงหน้าทันที ยิ้มออดอ้อน เช่นนั้นท่านก็ไปด้วยกันสิ วุ่นวาย อย่าพูดเช่นนั้นสิเจ้าคะ ดีชั่วอย่างไร สิ่งที่บ่าวนำมามอบให้ท่าน ก็ล้วนอาศัยหอเมิ่งหุย เกิดเรื่องขึ้นย่อมไม่ส่งผลดีต่อเราทั้งสอง ท่านก็คิดเสียว่านอนไม่หลับ เลยออกไปเดินเล่น แวะดูสักหน่อยดีหรือไม่ ดวงตากระพริบปริบปริบ ตัวก็บดเบียดกระแสะเข้าไปหา พลางเอ่ยเสียงเล็กเสียงน้อย ช่วยหนึ่งชีวิต ดีกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นนะเจ้าคะ อินเกอจื่อปลายตามองนาง ยกมือขึ้นคลึงหว่างคิ้วพลางเอ่ย ข้ามีเรื่องตึงมือเรื่องหนึ่งพอดี หากเจ้าช่วยแก้ให้ได้ ทุกอย่างย่อมคุยกันได้ ได้เลยเจ้าค่ะ หากบ่าวทำได้ ย่อมต้องทำแน่นอน เฟิงเย่ดึงเขาเดินออกไปด้วยกัน เราเดินไปคุยไปเถอะ เป็นเรื่องของใครหรือเจ้าคะ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ